หมกหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ข้าวครัวนำเสนอตอนหมกหน่อไม้ใส่ไตเครื่องในไก่จ้ะพี่น้อง ก็มีหน่อไม้ น้ำยะนาง แล้วก็อันนั้น ใบบักกูดยอดอ่อนๆจ้ะพี่น้อง แล้วก็ เห็ดฟางกะทิ มายายทองก็จะพาไปดูซิว่า ยายทองสิเฮ็ดแบบใดหมกหน่อไม้ แบบบ้านๆเนาะพี่น้อง เราก็จะคั่วเครื่องในไก่ก่อนพี่น้อง เอาพริก ใส่ขมิ้นใส่ เพื่อ เสร็จแล้วนี่หน่อไม้ยายทองก็ต้มแล้วเรียบร้อยต้มใส่อันน้ำยะนางพี่น้องเนี่ย เบิ่งวิธียายทองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ แบบบ้านๆทำแบบบ้านๆหมกหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่ใส่ไตไก่นะพี่น้อง จากนั้นยายทองก็ใส่ เห็ดฟาง ใส่น้ำยะนางไปหน่อยนึง แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง คลุกเคล้า ให้ได้รสชาติ นั้นเราก็ใส่นี่ลงไป ใส่หน่อไม้ใส่กระชาย แล้วก็คน เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำยะนาง ลงไป ใส่พอจูๆผู้ใดมักน้ำก็ใส่น้ำเด้อพี่น้องใส่หลายๆพอยายทองก็จะสิต้องใส่กะทินำ แล้วก็คลุกเคล้าใส่ จากนั้นเราก็ใส่กะทิลงไป ล้างขวด ไก่ใส่ซุปไก่ก้อนลงไป แล้วก็คนพี่น้อง หมกหน่อไม้ จากนั้นเราก็ใส่ปรุงรสก่อนพี่น้อง ปรุงไว้ แล้วก็ปิดฝาไว้ เดือดแล้ว จะสุกแล้วพี่น้อง อีกหน่อยนึง นั้นเราก็ชิมดู แซ่บ <coughs> นั้นเราก็ใส่ผักอีตู่ ใบนางรักลงไป สุกแล้วเราก็ยกลง ปิดฝายกลง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่ ใส่เห็ดฟางจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปจ้า